จ้าเอ๋จ้าเอ๋เพื่อนๆคุณฟ้าจะมากินแกงฟักทองนะคะใส่ยานางค่ะ ใส่ข้าวโพดค่ะใส่ผักต่างๆอยู่ในบ้านครูนี่แหละค่ะ แล้วก็จะไปกินยำกุนเชียงค่ะเพื่อนๆค่ะ ยำกุนเชียงนะคะเนี่ยก็กินน้ำมะพร้าวค่ะเพื่อนๆนะคะในสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้กินแล้วครูก็จะไปเลือกตั้งนะพี่น้องเด้อเพื่อนๆเด้อ กินแล้วก็จะไปเลือกตั้งเลยค่ะวันนี้ค่ะ เลือกตั้งอะไรคะ วันนี้ตรงกับวันที่28นะคะ เลือกตั้ง นายกอบต.หัวทะเลค่ะเพื่อนๆ8 ปีแล้วค่ะไม่ได้เลือกค่ะ กินแล้วก็สิไปเลือกค่ะพี่น้อง เอาค่ะเด้อ มีเบอร์1กับเบอร์2เบอร์1คนเก่า8 ปีแล้วค่ะ เบอร์2เนี่ยคนใหม่คนรุ่นใหม่ค่ะเพื่อนๆ กับเพื่อนๆ อีกประมาณทีมละ4-5 คนของเพื่อนค่ะ แกงฟักทองคุณนะคะใส่ยานางค่ะเพื่อนๆค่ะ ปรากฏว่า อันต้นเดือนนะมีอัน ได้เลือกตั้งอันนั้นนะผู้ใหญ่บ้านนะเพื่อนๆได้คนรุ่นใหม่40 ปี เราทำงานนะหมู่นี้เราประกาศว่า <laughs> ไฟฟ้าสิปิด3 โมงเช้าฮอด3 โมงแลงสั่นแต่ก่อนคนเก่าไม่เคยประกาศเลยค่ะคนเก่าเป็นคนแก่เนาะค่ะเป็นมาหลายสิบปีแล้วค่ะ เขาเลือกตั้งคนรุ่นใหม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แกก็จบสูงอยู่ค่ะเป็นช่าง สร้างบ้านแฟนแกทำงานอบต.ค่ะ เป็นคนรุ่นน้องรุ่นใหม่ค่ะเมียแกสนิทกับครู เขาจบช่างนะคะโรงเรียนเกี่ยวกับช่างนะคะ นะคะ เพื่อประกาศแล้วเมื่อเช้า อยากจะมาบอกว่าประเทศที่มีการเลือกตั้ง บ่อยที่สุดคือสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ6 เดือนมีการเลือกตั้งทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆสวิตนะคะ6 เดือนเลือกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆนิยามกุนเชียงนะคะ เขาเห็นเสียงประชาชนสำคัญค่ะเพื่อนๆถ้าไม่ดีเขาเปลี่ยนใหม่เลยค่ะเพื่อนๆถ้าทำตัวไม่ดีทำไม่บริหารไม่พัฒนาเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยค่ะ เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่เนาะเลือกบ่อยๆด้วยครูชอบสนุกดีค่ะ เลือกคนที่เรารักนะคะคนที่เราชอบนะคะแล้วก็ประเทศที่มีความสุขเยอะมากที่สุดในโลกคือประเทศอะไรรู้ไหมเพื่อนๆฟินแลนด์ค่ะเพื่อนๆฟินแลนด์ เขาสำรวจมา5 ปีซ้อนค่ะฟินแลนด์ได้แชมป์5 ปีซ้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนใน YouTube เหรอค่ะเขาอยู่ฟินแลนด์เขาไปได้แฟนฟินแลนด์เขาพูด มีการเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาโทฟรีค่ะเพื่อนๆฟรีไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ แล้วก็สวัสดิการรักษาฟรีอะไรหมดพอแก่มาก็มีเงินเดือนให้ค่ะฟินแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ก็ดูแลประชาชนดีค่ะ เขาไม่ไปสร้างขีปนาวุธแข่งกันเหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือในประเทศเขายากจนนะเพื่อนๆเขาไม่เคยออกข่าวต้องออกมาจาก รัฐบาลอย่างเดียวใครคนอื่นออกข่าวไม่ได้เหมือนจีนนะคะต้องออกมาจากรัฐบาลอย่างเดียวค่ะ เหมือนรัสเซียอย่างนี้ค่ะเขา ปกครองแบบไม่เป็นประชาธิปไตยนะคะเนาะ ทีนี้จีนอ่ะ ที่ประเทศจีนใช่ไหมเขาไปกินค้างคาวใช่ไหมเขาแพร่โรค คนก็ระบาดทั่วโลกถ้าเขาไม่จนเขาไม่ไปกินค้างคาวแสดงว่าในประเทศจีนมีคนจนเยอะมากกูว่าแต่เขาไม่ออกข่าวค่ะเพื่อน เวลาออกข่าวทีจีนก็ออกมาโวยวายเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังคว่ำบาตรจีนค่ะทรมานคนจีนที่เป็นอิสลามนะเพื่อนๆทรมานคนจีนให้ไปเก็บฝ้ายแต่จีนก็ไม่ยอมรับหรอกค่ะ เขาไม่ยอมรับอะไรเลยค่ะ คนลำบากยังมีอีกเยอะค่ะไม่งั้นเขาไม่มีกินค้างคาวครูว่า สูตรน้ำแกงหน่อไม้กันเลย แซ่บๆเดี๋ยวครูจะไม่กินน้ำมะพร้าวครูแช่ไว้ได้ในน้ำมะพร้าวนี่เย็นๆอยู่นะเพื่อนๆน้ำมะพร้าวครูอย่างเย็นค่ะ นั่นแหละแต่ที่นี่อเมริกาเนาะ เพื่อนก็ศูนย์นะศูนย์ที่ว่า จีนแพร่ไวรัสจีนให้ชีวิตเขาลำบากเนาะคนอเมริกาเขายิ่งเสรีภาพอยู่ มีแต่คนอยากไปอยู่ประเทศเขาเขาก็เป็นคนอเมริกาหลากสีผิวหลากอะไรนะคะที่อเมริกา ปรากฏว่า เขาศูนย์ให้อันจีนแพร่โรคเนาะ แพร่โรคไวรัสเขาเห็นได้ไหนของบอกเพื่อนๆเขาทำร้ายคนเอเชียเลยค่ะตอนนี้น่ากลัวค่ะอยู่อเมริกาลิงเขามีปืนแบบเขาให้ใช้ปืนประชาชนมีเสรีภาพในการใช้ปืน ใครซื้อปืนก็ได้ในอเมริกา กาดยิงคนเอเชียเลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนเอเชียอยู่ลำบากค่ะอเมริกาเขาศูนย์นะคะเขาศูนย์ว่าจีนแพร่โรคเห็นบ่ จีนเฮ็ดให้คนทุกคนลำบากอย่างบ่เลี้ยงประชากรให้ดีไปหาแต่แข่งนั่นแข่งนี่แข่งไปดวงจันทร์แข่งไปนั่นบ่เคย ต้องดูแลประชาชนให้มีความสุขแบบฟินแลนด์นี่ค่ะเขาจะไม่ได้ไปกินค้างคาวใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาศูนย์น่ะศูนย์ให้คนเอเชียประเทศอื่นก็พอให้ลำบากไปนะดูเอเชียนะสหรัฐ100%ทรัมป์นี่แกเป็นสหรัฐ100%แกหวงประเทศเด้ ที่แกเลือกตั้งแพ้ไป โจไบเดนไปนะคะแกสิฮอดทำกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก <laughs> ว่าแกศูนย์ให้ไทยเม็กซิโกหนีมาเม็กซิโกก็ยากจนเนาะค่ะ หนีมาอยู่ประเทศอเมริกาเขาเสรีไง เดี๋ยวนี้คนอเมริกา 1000% 100%ที่เขาบอกไปมีเชื้อชาติอื่นเขาศูนย์ให้คนเอเชียขนาดเลย เขายิ่งกาดเลยค่ะเดี๋ยวนี้คนเอเชียอยู่อเมริกาก็ยากค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไม่ดูแลประชาชนดีๆมันลำบากไปทั่วคนทั่วโลกทำให้คนเดือดร้อนนะคะ เขาศูนย์ เขาก็คิดว่าถูกแต่ว่าเขาศูนย์นะเขาเคยอยู่สบายๆนะอเมริกา ญี่ปุ่นบัดนี้ญี่ปุ่นนี่เพิ่นก็เคยรบกันนะเพิ่นก็บ่อยากรบกับไผแล้วเนาะเลยแต่อันเกาหลีเหนือเพิ่นยังอยากรบกับผู้นั้นผู้นี้เด้เพิ่นยิงขีปนาวุธโชว์ว่าซั่นประเทศเพิ่นน่ะประชากรน่ะยากจนจะตาย ญี่ปุ่นน่ะกลัวแล้วไม่อยากทำสงครามกันเลยผลิตรถนิสสันนะเพื่อนๆรถนิสสันแบบเติมน้ำมันนิดนึงแล้วน้ำมันผลิตไฟฟ้าได้เลยค่ะออกข่าว 2-3 วันนี่ค่ะ นิสสันรุ่นใหม่ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ผลิตไฟฟ้าได้เลยค่ะเพื่อนๆนิสสันรุ่นใหม่ไปซื้อได้รุ่นเล็กตัวนี้อันน้อยๆนะคะน้อยๆนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูกินเสร็จครูก็จะไปเลือกตั้งเลยค่ะเด้อพอแค่นี้แหละเนาะกินต่อค่ะเด้อ น้ำมะพร้าวเนี่ยค่ะเย็นๆเดี๋ยวครูดูดน้ำมะพร้าวโชว์ก่อนกินอยู่ในสวนคือเก่าค่ะ ว้ายเย็นเย็นเย็นแซ่บค่ะน้ำมะพร้าวค่ะ เอาแค่นี้ก็เด้อมันยาว มูสิเบื่อ หวัดดีจุ๊บจุ๊บมานินทาโลกค่ะโลกนี้แบ่งออกเป็นสองซีกค่ะซีกประชาธิปไตยกับซีกไม่เป็นประชาธิปไตย <laughs> ประเทศไทยเฮาก็มีแต่ขาฟันยิ่งแท่งกันโอ้ยมันยากจนเนาะเป็นโจรขากันมันเครียดไง โอเคสู้ๆเลยค่ะทุกคนถ้าอย่าเครียดเด้อรวยกระต่ายจนกระต่ายกันหมดแล้วแหละอยู่ให้มีความสุขค่ะสนุกสนานไกลค่ะทำคลิปนี้ก็อย่าไปซีเรียสค่ะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสทำให้มันมีความสุขคู่นั้นค่ะจักสิได้ย่ามใดดอกแต่ว่าคู่นั้นมักนะมักเฮ็ดคลิปนะ โอเคนะค่ะเด้ออย่าซีเรียสเด้อพวกเฮ็ดยูทูบน้ำกันค่ะทำไปค่ะมีความสุขค่ะเดี๋ยวไปกินแล้วก็จะไปเลือกตั้งเลยค่ะเด้อสวิตเซอร์แลนด์เขาจะเลือกตั้งทุก6 เดือนโอ้ยกูอยากเป็นแบบนั้นจังจุ๊บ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 เราก็พัฒนาไปเรื่อยนะอย่าดูถูกคะแนนเสียงของประชาชนค่ะ เอาเงินหมากาเบอร์ที่เราชอบค่ะ <laughs>